มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศที่วัดป่าหนองไข่นกอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะ ก็วันเวลาผ่านไปผ่านไป พุทธเจ้าก็ทรงตรัสถามภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย วันคืนผ่านไปผ่านไปเธอทำอะไรอยู่นะเป็นบุญหรือเป็นบาป ถ้าเป็นบุญก็เจริญให้มากกระทำต่อไปถ้าเป็นบาปก็ควรละ อันนี้เป็นพระดำรัสที่พุทธเจ้าทรงตรัส แก่หมู่ภิกษุ อันญาติโยมทั้งหลาย <coughs> เราก็กลับมาถามดูว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่ ถ้าเป็นบุญเช่นการนั่งสมาธิ การให้อภัยเป็นทานการให้ทานการ สมาทานศีล สิ่งเหล่านี้เป็นบุญทำไปเถอะ ถ้าทำแล้วเราจะชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท วันนี้เราจะพาท่านมาศึกษาในหมวดธรรมที่พุทธเจ้าทรงตรัสเรื่องถึง ผู้ไม่ประมาท ผู้ไม่ประมาทในความตายที่แท้จริงวันนี้เรามา ศึกษาในประเด็นนี้เราจะทำยังไงถึงจะชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ประมาท ถ้าเป็นภาษาไทยซึ่งแปลว่าดูหมิ่นดูถูก คนคนนี้มาประมาทเรา มาดูถูกเรามาดูหมิ่นเรามาเหยียดหยามเราเห็นไหมฮะ มาไม่ยกย่องเราไม่ให้เกียรติเรานี่แหละผู้นี้ประมาท เป็นคนประมาท แต่ เขาประมาทอย่างไรก็ตาม <coughs> นั่นคำว่าประมาทมันมีสองสองประเด็นโยมต้องพิจารณาให้ดี ถ้าภาษาทางโลกประมาทแปลว่าดูถูกดูหมิ่นนี่แหละกันเหยียดหยามกันไม่ให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ย <coughs> หรือเรียกว่าไม่ไว้หน้าเลยอย่างนี้ก็ประมาทนะ แต่ในประมาทในทางพระพุทธศาสนาก็ไปอีกมุมหนึ่ง ในคำว่าประมาทในทางพุทธศาสนาซึ่งแปลว่า ผู้ไม่ตั้งสติหรือไม่มีสัมปชัญญะไว้ใน ไว้ในใจ หรือไม่สำรวมอินทรีย์ทั้งหก หรือไม่เจริญอานาปานสติหรือไม่เจริญอนุสติหก อย่างเงี้ยพระองค์ทรงตรัสว่าเป็นผู้ประมาท แค่นี้ เราประมาทอะไรบ้าง พระเจ้าทรงตรัสว่าประมาทในชีวิตบ้างประมาทในวัยบ้าง ประมาทในความดีบ้างประมาทในศีลในทานบ้างในภาวนาบ้าง ประมาทในความแก่ความเจ็บความตายบ้างหรือประมาทในการพลัดพรากจากของรักของชอบใจบ้างทำไมว่าประมาท ก็เราคิดโอ้เรายังหนุ่มอยู่ ยังไม่ตายดอก แต่มันไม่จริงเนี่ย โยมก็เห็นอยู่ทุกวันอ้าว ยังเด็กอยู่ก็ตายไปเกิดมาก็ตายเลยตายอยู่ในท้องก็มีหรือเกิดออกมาได้ไม่กี่เดือนตายก็มีเกิดมา พอจะเป็นหนุ่มเป็นสาวจะมีการมีงานตายก็มีหรือไม่มีการมีงานตายก็มีมันเยอะแยะหมดเลย อย่างเงี้ยเรียกประมาทในวัย เช่นเราเราเรายังเด็กอยู่หรอกยังแข็งแรงอยู่หรอกเราคงไม่ตายหรอกเนี่ยแค่เรียกเป็นผู้ประมาทเนี่ย ในความหมายประมาทของพระพุทธเจ้าก็คือมองข้ามในสิ่งที่มีความแก่ความเจ็บความตาย ที่มันมีกับเราเนี่ย เราก็เลย มัวลุ่มหลงสนุกสนานมัวเมาไม่ตั้งใจไม่ศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเธอเรียกว่าเป็นผู้ประมาท บุคคลนั้นจะมีอายุร้อยปี ไม่ทำดีไม่ทำอะไรถึงจะอยู่เฉยๆนี่แหละพระองค์ก็ทรงเรียกว่าเป็นผู้ประมาทอยู่เห็นไหมฮะ ฉะนั้นในความหมายประมาทในทางพุทธศาสนาก็คือการไม่ตั้งสติไว้ที่กายที่เวทนาที่จิต หรือธรรมหรือไม่สำรวมอินทรีย์ทั้งหกนั่นเองเรียกว่าเป็นผู้ประมาท เรามาศึกษารายละเอียดกัน วันนี้เราจะมาศึกษาตรงประเด็นที่ว่า พุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้ไม่ประมาทในความตายที่แท้จริง เราจะไม่ประมาทยังไงพุทธเจ้าทรงสอนว่าให้เจริญมรณสติ จงนึกถึงความตายเสมอเสมอเจริญให้มากกระทำให้มาก มีอานิสงส์ใหญ่อย่างลงสู่นิพพานนะ อันนี้โอ้โหเรียกเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเนี่ย จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มนี้ได้กล่าวถึงว่า ผู้ นะไม่ประมาทเนี่ยหรือผู้ประมาทเนี่ยเป็นอย่างไร นะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าผู้ที่ยังประมาทอยู่อย่างเงี้ย คือขนาดไหน พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอ ภิกษุพวกที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอหนอเราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงวันหนึ่งคืนหนึ่งดังนี้ก็มีดังนี้ก็ดี เราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียง เวลากลางวัน ดังนี้ก็ดีเราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะฉัน บิณฑบาตเสร็จมื้อหนึ่งก็ดีเราอาจมีชีวิตอยู่เพียงชั่วขณะฉันอาหารเสร็จเพียงสี่คำห้าคำ เราอาจ เราพึงใส่ใจคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติตามคำสอนของ <coughs> การปฏิบัติตามคำสอนควรทำให้มากแล้วหนอดังนี้ก็ดี ภิกษุเหล่านี้เราเรียกว่ายังเป็นผู้ประมาทอยู่ ยังเจริญมรณสติเพื่อความสิ้น อาสวะช้าไปเห็นไหมขนาดเจริญเพียง เนี่ยเห็นไหมว่า เราทั้งหลายก็กลับมาดูว่าเราเราประมาทอยู่ไหมเนี่ย เพียงแค่พิจารณาเรามีชีวิตอยู่วันหนึ่งคืนหนึ่งฮะอยู่วันหนึ่ง หรือชั่วขณะฉันอาหารเพียงสี่ห้าคำ แล้วก็ไม่นึกถึงคำสอนผู้เจ้าผู้เจ้ายังเรียกว่าเป็นผู้ประมาท เห็นไหมฮะ อย่างญาติโยมทั้งหลายไม่มีเวลานึกถึงความตายเลย โยมจึงเรียกว่าเป็นผู้ประมาทได้ขนาดไหนก็มากมายเลยนะ ภิกษุทั้งหลายฝ่ายภิกษุพวกที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอหนอเราอาจมีชีวิตอยู่เพียงชั่วขณะฉันอาหารเสร็จเพียงคำเดียวดังนี้ก็ดี โอหนอเราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะหายใจเข้าหายใจออกหรือขณะหายใจ ออกแล้วและแล้วหายใจเข้า เราพึงใส่ใจคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติ <coughs> ตามคำสอนอันควรทำให้มาก แล้วหนอดังนี้ก็ดี ภิกษุเหล่านี้เราเรียกว่าผู้ไม่ประมาท เห็นไหมก็มีสติอยู่อย่างนี้ <coughs> เป็นผู้เจริญมรณสติเพื่อความสิ้นไป เพื่อความสิ้นแห่งอาสวะอย่างแท้จริง ภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอ ทั้งหลายพึงสำเนียกใจว่าเราทั้งหลายจักเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ จักเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นไป เพื่อความสิ้นแห่งอาสวะ อย่างแท้จริงดังนี้ ภิกษุทั้งหลายนี่แหละ เธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แลนะ อันนี้คือการไม่ประมาท นะ การไม่ประมาทก็คือมีสติ มีสติให้ให้ทันให้รู้ทันของ การตายเหมือนหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกหรือหายใจออกแล้วไม่หายใจเข้าอย่างเงี้ยเรียกว่าเจริญ มรณสติที่ดีนะ ทีนี้วันหนึ่งหนึ่งนะญาติโยมเจริญอย่างนี้ไหมล่ะวันหนึ่งหนึ่งอ่ะนี่ก็คิดแต่เรื่องกินเรื่องงานเรื่องลูกเรื่องร้านเรื่องอะไรไม่รู้เบียดเบียน ก็ชื่อว่าเป็นผู้ประมาทอยู่นะ พระองค์ก็ทรงสอนอีกว่าทำไงที่จะเจริญสติสัมปชัญญะแล้วก็ ที่ว่าจะตั้งอยู่ในความ ไม่ประมาทหรือตั้งอยู่ในความดีเนี่ย พระองค์ทรงสอนในเรื่องนี้ต่อไปว่ามาเถิดภิกษุท่านจงเป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะ รู้สึกตัว รู้ตัวรอบในการก้าวไปข้างหน้าในการถอยกลับข้างหลัง ในการแลดูการเหลียวดูการคู้การเหยียดการทรงสังฆาติ บิณฑบาต นะ สง ในการทรงสังฆาติบาตรจีวรการฉันการดื่มการเคี้ยวการลิ้ม การถ่ายอุจจาระการปัสสาวะ การไปการหยุดการนั่ง การนอนการหลับการตื่นการพูดการนิ่งดังนี้นะ พระองค์ทรงเนี่ยเขาเรียกว่าอนุสติหกนะให้เจริญอย่างนี้ ไม่ว่าจะไปไหนก็ให้มีสติกำกับกำกับกำกับถ้าเป็นอย่างนี้พระองค์ก็ทรงตรัสว่า นี่แหละเป็นผู้ที่ประกอบด้วยสติและสัมปชัญญะ เมื่อเป็นอย่างนี้พระองค์ก็ทรงตรัสสอนต่อไปว่านี่แหละมาเถิดนะจงเสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าช้า หรือโคนไม้ภูเขาห้วยท้องถ้ำป่าช้าป่าชัดนะ หรือล้องฟางทำให้แจ้งนะในการที่ เป็นปัจฉาภัตคือฉันอาหารแล้วก็กลับไปนั่งสมาธินะ นะพระองค์ก็ทรงตรัสว่า นะนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้านะคูบัลลังก์ก็อาจจะคูขาเข้ามานี่แหละ ละอภิชาในโลกนะมีจิตปราศจากอภิชาชำระกิเลสจากจิตนะอภิชาคือความเพ่งอ่ะ คนเรานี่ชอบเพ่งความไม่ดีของคนอื่นโยมสามี ก็เพ่งความไม่ดีของภรรยาภรรยาก็เพ่งความไม่ดีของสามีเมื่อต่างคนต่างเพ่งความไม่ดีกันอยู่อย่างเงี้ยพระองค์ทรงเรียกเป็นผู้มีอภิชา หรือผู้ที่มีความโลภอยู่อย่างเงี้ยเพ่งอยากได้ของคนอื่นอย่างนี้ก็เรียกเป็นผู้มีอภิชานะ อภิชานี่มันทำให้เกิด ในฝ่ายที่เป็นผู้ประมาทเนี่ย พระองค์ก็ทรงสอนอย่างนี้เมื่อละเสียปล่อยวางเสียอภิชานะ ละพยาบาทมีจิตปราศจากพยาบาทเป็นผู้กรุณามีจิตหวังความเกื้อกูล ในสัตว์ทั้งหลายคอยชำระจิตจากพยาบาทเนี่ยพยาบาทอย่างนี้ก็คือละออกไป ช่างเขาเถอะเรื่องของเขาปรารถนาดีเราก็ทำดีที่สุดแล้ว ให้เขาประสบแต่สิ่งที่ดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่คิดเบียดเบียนเขาอย่างเงี้ย ละถินมิทะคือความมุ่งแต่ความ สว่างในใจจิตปราศจากถีนมิทะ นะมีมีสติมีสัมปชัญญะ คอยชำระจิต จากถีนมิทะถีนมิทะซึ่งแปลว่าความง่วงเหงา ซึมเศร้ามึน มึนงงเหมือนกินยา แก้แพ้ยาระงับประสาทอย่างเงี้ย ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่มีเนี่ยมันจะปัญญาสติสัมปชัญญะก็จะดีอย่างเงี้ย ละอุทธัจจกุกุจจะไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบอยู่ภายใน คอยชำระจิตอุทธัจจกุกุจจะนะไม่ให้มันฟุ้งซ่านนะให้มันอยู่กับลมอยู่กับกายนี่แหละนะ ละวิจิกิจฉาข้ามล่วงพ้นวิจิกิจฉาเสียได้ นะ ไม่ต้องกล่าวเลยว่านี่อะไรนี่อย่างไร ในกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะความสงสัย เวลานั่งสมาธิโยมจิตเรามัน มันเกิดปิติมีธรรมมีวิตกวิจารแล้วไม่ต้องไปสงสัยมันว่ามันเป็นอะไรอะไร ถ้าไปสงสัยตอนนั้นมันจะเกิดเป็นวิจิกิจฉานะ ผมก็สงสัยละเสียไม่ต้องไปสงสัยมันดอกมันก็เป็นไปอย่างนี้อย่างเงี้ย <coughs> เมื่อละ <coughs> ขอไป ขอให้ชำระจิตจากวิจิกิจฉาดังนี้ ภิกษุนั้นครั้นละนิวรณ์ห้าประการอันเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต ทำปัญญา ให้ถอย จากกำลังเหล่านี้ จึงบรรลุฌานที่หนึ่งมีวิตกวิจารมีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่เพราะ สงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุฌานที่สอง เป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นที่เกิดสมาธิแห่งใจไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะความจางหายไปแห่งปิติย่อมอยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยกายบรรลุฌานที่สามอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้า กล่าวว่าเป็นผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติมีการอยู่เป็นสุข แล้วแลอยู่ และเพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงได้บรรลุฌานที่สี่อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ มีแต่ความมีสติอันเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ อันนี้พระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยฌานที่สี่มันอยู่ตรงนี้อุเบกขาเนี่ยยังอยู่นะแต่ว่า มีจิตที่บริสุทธิ์ เมื่อเป็นอย่างนี้แหละพระองค์ก็ทรงตรัสว่าจะข้ามพ้นจากความเป็นผู้ประมาท อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายเรายังไม่สามารถเข้าฌานหนึ่งได้ฌานที่สองที่สามที่สี่ได้เนี่ยเราก็ยังเป็นผู้ประมาทอยู่นะ ระดับญาติโยมเนี่ยเราจะทำยังไงที่ จะให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะพระองค์ก็ทรงตรัสนี่แหละ เราไปงานศพเราก็พิจารณานะโอ้เราก็จะต้องตายอย่างนี้เนี่ยไม่ประมาทในความตายละ คนเราจะต้องตายนะเพราะทุกคนเกิดมานั้นจะต้องตายไม่ว่าคนและสัตว์ทั้งหลายมนุษย์เทวดา ในภพทั้งห้าภพเนี่ยมนุษย์เทวดาสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ยจะต้องตายนะเมื่อเราเห็นอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ ก็นึกถึงคำสอนผู้เจ้าว่าอย่าประมาทนะเพราะว่าความตายมีจริง ไม่มีหรอกใครบอกโอ้ยความตายไม่มีจริงความตายมีจริงและความตายก็เกิดกับสิ่งที่มันมีการเกิด แม้แต่ตัวเราด้วยอย่างเงี้ย ถ้าเรามีสตินึกถึงคำสอนโอหนอเราจักเป็นผู้ไม่ประมาทมีการสำรวมอินทรีย์คือตาหู จมูกลิ้นกายใจ ให้อยู่กับลมให้อยู่กับกายนึกถึงคำสอนอย่างนี้ ทีนี้ขณะที่เราจะก้าวไปก็มีสติจะถอยกลับจะคู่จะเหยียดจะหยิบจะจับจะนั่งจะนอนแม้ขณะถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็ให้มีสติ ถ้าโยมทำอย่างเนี้ยมันจะชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทกับการเป็นอยู่ เราสังเกตดูญาติโยมเวลาเราเดินไปเนี่ย ถ้าจิตไม่อยู่กับเท้านะไม่อยู่กับการเดินเนี่ย เดี๋ยวก็สะดุดนู่นสะดุดนู่นสะดุดนี่เตะนู่นเตะนี่อันเนี้ยเราประมาทใช่ไหมถ้าเราไม่ประมาท มีสติก้าวไปก็รู้ก็ดูอยู่ตรงนี้แหละที่จะก้าวไปอย่างเงี้ยก็โอกาสที่จะ สะดุดล้มเหยียบแก้วเหยียบน้ำก็จะไม่มีเห็นไหมฮะนี่แค่ชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยถ้าเรา ใช้อนุสติหก ใช้สติบริหารการงานเนี่ยเข้าไปร่วมกำกับเนี่ยก็จะถือเป็นชื่อผู้ไม่ประมาท แม้ขนาดการกินก็เหมือนกันก็ไม่ประมาทไม่ใช่เห็นอาหารอร่อยอร่อยเห็น ของสวยของงามแล้วจะเที่ยวไปกินไปทั่วล่ะแล้วป่วยเลยโยม แล้วก็จะป่วยนะเพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย พระองค์ทรงสอนว่าให้พิจารณาก่อนนะการกินก็พิจารณาเพราะว่าการกินนี่มันมันตรงเลย เรากินอาหารไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้ป่วยพอป่วยแล้วมันก็หายช้าใช่ไหมฮะ อันนี้คือชีวิตเลย นั้นไม่ใช่ว่าโอ้ยเมื่อก่อนเราเมื่ออายุยี่สิบสามสิบปีเราก็กินรสจัดรสเผ็ดรส อะไรกินเนื้อสดกินเนื้อดิบอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าพอแก่เฒ่าแล้วไปหากินอย่างนั้นไม่ได้นะโยมจะป่วยเลยอย่างเงี้ย อันพระเจ้าทรงสอนภิกษุจงพิจารณาอาหารอาหารนี่แหละคือความตายเช่นกันถ้ากินอาหารไม่ดีตัวเองก็จะป่วย แล้วก็จะตาย โยมสังเกตดูคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ย หรือเป็นโรคเบาหวานเนี่ย เขาเลี้ยงเลี้ยงยังเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงโรคมะเร็ง โรคมะเร็งมันเกิดจากอะไรมันหลายสาเหตุด้วยกันอย่างเช่นอาหารปิ้งย่าง อาหารรสจัด อาหารพวกทอดอาหารมันพวกนี้มันเป็นอาหารของมะเร็ง เราสั่งสมมาสิบปียี่สิบปีก้อนมะเร็งก็จะใหญ่อย่างเงี้ย อาหารของเบาหวานคนที่ชอบกินรสหวานมากทำให้ตับอ่อนเสียตับอ่อนไม่ทำงาน เมื่อตับไม่ทำงานตับอ่อนทั้งตับแก่ไม่ทำงานน้ำตาลก็จะทะลักเข้าไปในเลือดเพราะว่า ไม่หลั่งสารอินซูลินหรือเรียกน้ำลายออกมา ทำให้ไอ้ ช่วยกระจัด ทำให้น้ำตาลอยู่ในระบบอย่างเงี้ยเมื่อ สารตัวนี้ไม่มี ก็เลยต้องไปพึ่งหมอหมอก็ให้ยามากิน แต่กินไปกินไปในที่สุดก็ถึงความเตลิดกินยังไงอินซูลินหรือ หลั่งอินซูลินก็ไม่มีหรือไม่พออย่างเงี้ยในที่สุดก็ต้องฉีดฉีดก็ยังไม่พอก็คราวนี้ก็ ถึงตับถึงไตแล้วอย่างเงี้ย ก็เตลิดไปเรื่อยเนี่ยเพราะว่าไม่ควบคุมในการกิน นะพระองค์ทรงสอนให้เราสำรวมอินทรีย์ก็คือสำรวมตาอย่าดูมาก นะสำรวมหูอย่าฟังมากฟังในเรื่องของทางโลกเนี่ยไม่ควรฟังมาก แต่พระเจ้าทรงสอนให้ฟังทางธรรม ฟังเช่นการ เจริญอานาปานสติ การฟังเรื่องการปฏิบัติทำให้ถึงความพ้นทุกข์การฟังธรรมะคำของพระพุทธเจ้า ฟังอย่างเงี้ยฟังให้มากๆฟังแล้วเก็บประเด็นแล้วก็เอามาประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างเรื่องฌานเนี่ยมันอยู่กับตัวถึงฌานแปลว่าเพ่งเนี่ย คนชอบนั่งสมาธิต้องรู้จักตัวนี้แล้วก็หัด หัดพิจารณาว่าเรา สามารถเข้าฌานได้ถึงฌานที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย มันเกิดดับนะฌานก็เกิดดับเราก็พยายามทำ แต่ว่าเมื่อผ่านไปแล้วจะให้เกิดในอย่างเดิมอีกเนี่ยมันก็ยากถ้าเราไม่สั่งสมอยู่เรื่อยๆมันจะกลับมาอีกมันยากอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราสั่งสมอยู่เรื่อยๆบ่อยๆเรื่องฌานมันก็ไม่ได้ยากก็เหมือนคนขับรถ เหมือนคนกินข้าวโยมก็ไม่ต้องไปบอกว่าอ้าปากนะหยิบอันนู้นอันนี้นะพอถึงเวลาก็ยัดใส่ยัดใส่อย่างเงี้ย ฌานก็เหมือนกันเราฝึกบ่อยๆฝึกจนเหมือน ทำให้เป็นนิสัยอ่ะ พระองค์ทรงสอนว่าภิกษุเธอจงเจริญอานาปานสติเหมือนสาวน้ำบ่อเหมือนช่างกึ่งช่างชัก สาวเข้ายาวสาวออกยาวสาวเข้าสั้นสาวออกสั้นเนี่ยทำอย่างเงี้ยให้บ่อยๆ ให้วิธีสาวลมก็สาวอย่างนี้นะ หายใจเข้าแล้วก็สติกำกับรู้มันเข้ายาวแค่ไหนก็ต้องรู้ละมันสุดตรงนั้นก็ ปล่อยออกปล่อยออกแค่ไหนก็ต้องรู้อย่างเงี้ย เมื่อเอาแค่นี้พระองค์ก็ทรงตรัสว่า ก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทละแต่ถ้าเราไม่มีสติอยู่กับลมไม่มีสติอยู่กับกาย ปล่อยให้ไปอยู่กับตาหูจมูก ลิ้นกินกายสนุกสนานเต้นรำใจก็คิดแต่เรื่องอดีตเรื่องอนาคตเรื่องปรุงแต่งเพ้อฝันอันนี้ประมาทละ แต่พระเจ้าทรงสอนให้เราอย่าประมาทอย่างนั้นนะเมื่อจิตมันจะหลงไปงั้นรีบวางให้มาอยู่กับลมมาอยู่กับกายอย่างเงี้ย การมีสติอยู่กับลมอยู่กับกายชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท การไม่มีสติอยู่กับลมไม่มีสติอยู่กับกายพระองค์ทรงเรียกว่าเป็นผู้ประมาท ประมาทก็แปลว่าดูหมิ่นนะชาวบ้านภาษาชาวบ้านก็ดูหมิ่นดูถูก นี่ก็เหมือนกันนะถ้าโยมดูถูกดูหมิ่นลมนี่แหละก็ไม่ได้อมตะคือความตายพ้นจากความไม่ตายนะ ถ้าโยมดูถูกดูหมิ่นความตายความตายมันมีนะ อีกกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านปีความตายก็จะยังมีอยู่ โยมอย่ามัวประมาทล่ะความแก่ก็มีความเจ็บก็มีความตายก็มีมันมีของมันอย่างนี้ พระองค์ทรงสอนอย่าไปมัวประมาทล่ะ การไม่ประมาทของพุทธเจ้าก็ให้มีสติมีสัมปชัญญะอยู่กับลมอยู่กับกายนี่แหละ เมื่อโยมมีสติสัมปชัญญะอยู่กับลมอยู่กับกายเนี่ยโยมก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเห็นไหมฮะ <coughs> การไม่ประมาทนี่แหละจะทำให้เราได้เห็น <coughs> ความจริงนะ ความจริงอะไรความจริงของชีวิตนะชีวิตที่วันๆเนี่ย เราปล่อยลุ่มหลงไปกับอะไรบ้าง เมื่อเรานึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็โอ้เราไม่ควรประมาทเนาะนะเป็นอย่างนี้ชีวิตนี้ โยมจะมีเงินทองทรัพย์สินอะไรมากมายพอสุดท้ายก็ต้องแก่เจ็บตายนะ เนี่ยอาตมาก็กลับไปบ้านมาเมื่อวันที่ยี่สิบห้าไปจัดการเรื่อง ของโยมแม่แก้ว โยมแม่อาตมานั่นแหละเหลือคนเดียวละนะ ในลำดับก็อาตมาเป็นพี่คนโตน้องสองคนก็ตายไปหมดแล้วเหลืออาตมา โยมแม่ไปทำประชานกิจนะเรื่องสมาคม ชาปนกิจสงเคราะห์ของธกสที่กำแพงเพชร ทิ้งร้างไว้ประมาณ ห้าหก เดือนนะอาตมาก็ ตอนก่อนก็มอบให้น้องพอน้องตายไปแล้วก็ไม่มีทายาทที่จะ ดำเนินรับช่วงต่ออาตมาก็เลยต้องเป็นผู้ไปรับช่วงต่อแล้วก็เอาโยมแม่มาเลี้ยงไว้ที่วัดนะ พอกลับไปที่บ้านก็ไม่มีใครดูแล หลานก็ไม่เคยไม่มาดูแลเพราะต่างคนก็ไปทำงานกันที่กรุงเทพบ้างไปที่อื่นบ้าง ก็เหลือแก่แก่ๆคนเดียวอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย อาตมาก็เลยบอกให้แม่ทิ้งไปหมดเลยสมบัติเงินทองอะไรก็ให้หลานให้อะไรไปเถอะ ก็ให้เขาไปหมดแล้วนะ <coughs> ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวเองทำไงจะให้มีสติ อยู่กับลมอยู่กับกายอยู่กับธรรมะนี่แหละ ให้เที่ยงให้แกกลับไปดูที่บ้าน ปวกก็จะกินบ้านหมดแล้ว <laughs> อันเนี้ยเราจะเห็นว่าโอ้มันไม่เที่ยงนะชีวิตลมอย่าคิดว่าโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อนเรายังไม่แก่ไม่ปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยโยมประมาทนะ เดี๋ยวรอก่อนเรายังไม่ไม่มีเงินเยอะไม่ให้ทานดอก อันจริงให้ทานแบบไม่ไม่เสียสตังค์ก็มีอย่างเช่นการสมาทานศีลอย่างเงี้ย การให้อภัยทานการนั่งสมาธิมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นการให้ทานเป็นการปฏิบัติเรื่อง อเวรทานปฐมทานเป็นทานที่เป็นไปเพื่อพระนิพพานนะ อันนี้ก็ขอให้โยมทั้งหลายได้เข้าใจเพราะชีวิตความตายมีจริงความแก่ก็มีจริงความเจ็บก็มีจริงความตายก็มีจริง ความร้อนความหนาวความเย็นความหิวความกระหายมันมีหมดอะแล้วอย่ามัวประมาทในสิ่งเหล่านี้นะ อันประมาทแปลว่าดูถูกโอ้ยเรายังไม่ตายหรอกเรายังแข็งแรงอยู่ไม่จริง พระเจ้าสอนว่าเรามีความแก่ซ่อนอยู่ในความเป็นหนุ่มสาว เรามีความเจ็บไข้ซ่อนอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง เรามีความตายซ่อนอยู่ในร่างกายที่ปกตินี้ นี่แหละ คำสอนผู้เจ้าสอนอย่างนี้อย่างอาตมาเนี่ยก็ตายทุกวัน ตายจากความเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยที่ก็ตายตายเป็นคนแก่ก็ไม่เหลืออะไรแล้วอย่างเงี้ยอย่าลืมนะเราไม่ใจคิดจะคิดว่าเออรอให้ตายหมดลมหายใจก่อนไม่หมดลมหายใจแล้วก็ตายไปทุกวันอยู่แล้วอย่างเงี้ย นั้นเรื่องความตายเป็นสิ่งที่ควรเสพคุณ ขณะคนบางคนเสพคุณขณะนอนบนโลงก่อนตายก็มีนะแต่คนทั้งหลายกลัวตายกลัวโลง <laughs> กลัวยังไงก็ต้องตาย นะเพราะชีวิตของคนและสัตว์เกิดมาต้องตาย เมื่อเราทำจิตคิดอย่างนี้แล้วนึกถึงคำสอนพุทธเจ้าว่าเออหนอ เราจะตั้งมั่นอยู่ในความดีเมื่อเราตั้งมั่นอยู่ในความดีชื่อว่าเราเป็นผู้ไม่ตาย นะ แต่ถ้าโยมเจริญอยู่ในสิ่งที่ไม่ดีโยมจะตายจากความดีแล้วก็ไปพบสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ย อันนี้ต่างหากนะท่านโยมทั้งหลายอย่ามัวประมาทความตายอย่ามัวประมาทกาลเวลาที่เรามีเราได้ ทำความดี เช่นให้ทานสมาทานศีล ทำไป แล้วก็สำรวม อินทรีย์ ถ้าเราไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจมันฟุ้งซ่าน การสำรวมผู้เจ้าสอนว่าให้นั่งคู่นั่งกายคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้าหายใจเข้าหายใจออก อันนี้แหละชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท เมื่อไรก็ตามถ้าโยมปล่อยกายปล่อยจิตไปกับเสียงเพลงเต้นรำร้องเพลงกินเหล้าเมายาโยมประมาท อันนี้แหละประมาทแปลว่าดูหมิ่นดูถูก ดูถูกความตายดูถูกความเจ็บดูถูกความแก่นะดูถูกการพลัดพรากไม่มีหรอกมันมีหมดแหละโยมความแก่ก็มีความเจ็บก็มีความตายก็มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็มีหมดอะจะพลัดพรากแบบไหนมีหมดเลย กำลังเล่นกันอยู่ดีๆพลัดพรากกันด้วยความตายหรือถูก ฆ่าถูกยิงอย่างเงี้ยมีหมดอะโยมบนโลกใบนี้นะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดท่านด้วยกัน พุทธเจ้าสอนให้เราเจริญมรณสติ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้นะ เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้เรามีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นการพลัดพรากไปได้ พระองค์ทรงตรัสว่าการเกิดทุกคราเป็นทุกข์ลำไป หยุดการเกิดให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ เราจะพ้นทุกข์พ้นจากเกิดแก่เจ็บตายและชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ก็ขออนุโมทนาขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยธรรม วันนี้มีหลายท่านด้วยกันนะที่ขึ้นมามีทั้งหมดสิบเอ็ดท่าน ก็ขอให้ท่านเจริญธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอน มีสติมีสัมปชัญญะสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ขอโมทนาขอเจริญพร